เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls เช่นเคย หลังจาก ตอนที่แล้วเราได้ทำคลิปเกี่ยวกับ 10 ตัวละคร 10 อันดับที่มีเลือดเยอะที่สุดในเกมนะฮะ วันนี้ก็มาต่อกันที่ 10 อันดับตัวละครที่มีเลือด น้อยที่สุดในเกม น้อยแบบน้อยมากๆ ไปดูกันฮะว่าไอตัวที่น้อยเนี่ยจะน้อยขนาดไหน เพราะตัวที่เยอะมีเลือดตั้ง 1,300 1,400 นะ คือค่อนข้างเยอะ แล้วตัวปกติก็มีเลือดประมาณ 1,000 ถึง 1,000 ไม่เกิน 1,200 แล้วเราก็มาดูกันซิว่าตัวที่น้อยเนี่ยมันมีเลือดเท่าไหร่ มาดูกันครับ อันดับที่ 10 นะครับ มีเลือดอยู่ที่ 795 นะ โอ้โห อันดับที่ 10 795 ถือว่าน้อยมากมากเลยนะ 795 ถ้าใส่ไอ้ตัวไอ้ลูกอะไรวะ ลูกแก้ววิญญาณหรืออะไรสักอย่างที่ว่ามัน ลบพลังกาย 30% อ่ะ โอ้โห แล้วจะเหลือเลือดเท่าไหร่นะอันนั้นอ่ะ เหลือนิดเดียวนะ ยาชูกำลังนะ ถ้าใส่ของชิ้นนั้นอ่ะ เรียบร้อยเลยนะ อันนี้ก็จะมีอยู่ 2 ตัวครับในอันดับที่ 10 นั่นก็คืออุราฮาระฟ้าฮะ และอิโนอุเอะแดง อิโนอุเอะแดง ใส่ชุดตอนอยู่ฮูเอคอมมานโดนะฮะ 2 ตัวนี้ครับ อยู่ในอันดับที่ 10 โดยมีเลือดอยู่ที่ 795 ครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 9 กันเลยครับ อันดับที่ 9 มีเลือดอยู่ที่ 790 นะฮะ โอ้ น้อยพอสมควรเลย มีอยู่ 2 ตัวด้วยกัน นั่นก็คืองินเขียวฮะ และเลนจิเขียว เลนจิเขียว เลนจิเขียวตัวเก่าแล้วอะ ตัวเก่าพอสมควร ซึ่งผมก็ยังไม่มีด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันที่อันดับ 8 กันเลยครับ อันดับที่ 8 นะฮะ นั่นก็คือ ลิลิเนตฟ้า อันนี้มีตัวเดียวฮะ มีเลือดอยู่ที่ 787 น้อยกว่าอันดับ 93 นะ ลิลิเนตฟ้าที่อยู่กับสตาร์กนั่นเอง ในอนิเมะก็ค่อนข้างอ่อนอยู่นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูในอันดับที่ 7 กันเลย อันดับที่ 7 มีตัวเดียวเช่นกันครับ นั่นก็คือโทชิโร่บังไคสีเขียว เป็นบังไคแท้ๆ <laughs> ติดอันดับ 7 ได้ไงเนี่ย มีเลือดอยู่ที่ 783 ครับ โอ้ น้อยกว่าอันดับ 8 อยู่เยอะพอสมควร ไปต่อที่อันดับ 6 เลยครับ อันดับที่ 6 มี 2 ตัวครับ นั่นก็คือ เนลเด็กสีฟ้าฮะ เนเรียลสีฟ้า แล้วก็โทชิโร่แดง มีเลือดอยู่ที่ 781 ฮะ ว่าแต่โทชิโร่บังไคของเรานี่ติดอันดับ 2 ตัวเลยนะ <laughs> อันดับ 7 กับอันดับ 6 เลยนะ เลือดจะน้อยไปไหนเนี่ย โอ้โห มีเลือดอยู่ที่ 781 เอง เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 5 ต่อเลยครับ อันดับที่ 5 ฮะ มีอยู่ตัวเดียวนั่นคืออิชิดะม่วง มีเลือดอยู่ที่ 778 ถือว่าน้อยมากๆเลยนะ 778 เนี่ย โอ้ แล้วอันดับ 1 จะขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 5 เอ้ย ขอโทษครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 4 กันต่อเลยฮะ อันดับที่ 4 มีเลือดอยู่ที่ 777 ฮะ มีตัวเดียวนั่นก็คือ ดอนโดแจ็ค เดนโดแจ็คเกอร์ ในอนิเมะฮะ ที่เป็นเพื่อนกับเปชชี่ เป็นตัวที่ว่ามีฮอนโลหนอนอยู่ในปากฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 3 กันเลยครับ อันดับที่ 3 ตกเป็นของอากอนส้มฮะ อากอนตัวนี้ไม่เคยเล่นด้วยฮะ แต่เหมือนเคยเห็น gameplay มันก็โอเคอยู่นะ ถ้าในแบบในยุคก่อนๆ แต่ในตอนนี้คืออย่าหามาเล่นนะฮะ <laughs> มีเลือดอยู่ที่ 776 เอง โอ้ อันดับ 3 อันดับ 4 อันดับ 5 มีเลือดห่างกันนิดเดียวนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 2 กันต่อเลยครับ อันดับที่ 2 มีเลือดอยู่ที่ 771 ฮะ จะหลุดไปถึง 600 ไหมเนี่ย เลือดน้อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย มีอยู่ 2 ตัวด้วยกันนั่นก็คือ มายุริม่วง และ เปเช่เขียว ซึ่งเป็นคู่หูกับดอนโดแจ็คเกอร์ ดอนโดแจ็คเกอร์ เปเช่ตัวนี้เหมือนจะหยิบในอนิเมะถ้าจำไม่ผิดจะหยิบดาบเลเซอร์ออกมาจากเป้ากางเกงซะด้วยนะฮะ ไปดูอันดับที่ 1 เลยครับว่ามีเลือดอยู่เท่าไหร่ อันดับ 2 มีเลือดอยู่ 771 อันดับ 1 จะมีขนาดไหนฮะ เดี๋ยวไปดูกัน อันดับที่ 1 ครับ สมควรแล้วครับ เพราะว่าเป็นมนุษย์ธรรมดานั่นก็คือคุโรสกิ คารินฟ้า ตัวนี้มีเลือดอยู่ 770 770 ถือว่าน้อยมากนะ เป็นร่างเตะฟุตบอลซะด้วย มี ดูเดี๋ยวขอดูคร่าวๆ การโจมตีสีแดงและสีน้ำเงิน ว้าว การโจมตีปกติ 30 แรง 30 หลบหลีก 11 เพิ่มความเร็ว โจมตีปกติ 15 ขอบเขตโจมตีแรง 30 ดูไม่ออกเลยฮะว่าเป็นสาย ATK หรือเป็นสาย SP เพราะว่ามันพอๆกันเลย แต่ ATK สูงฝ่านะ แต่ใน Ability อ่ะ มันเหมือน ขอบเขตแรง มันเหมือนแบบเล่นควบคู่อ่ะ นั่นก็คือ SP กับ ATK Ability มันควบคู่กันไปฮะ แต่ถ้าใครเคยเล่นก็บอกผมหน่อยนะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นสาย ATK หรือ SP เพราะว่ามันใกล้กันมากเลย มีลิงก์อัตราหลบหลีก 11 ATK 573 ส่วน SP 500 โอ้โห critical มี 277 จะน้อยไปไหนเนี่ย เองจะตีใครเข้าเนี่ย ตีใครเขาเขาจะเจ็บไหมเนี่ย ลูกเตะแค่สร้างความเสียหายนะฮะ ไม่ได้มีอะไรมากมาย โอ้ รูปอนิเมะค่อนข้างเท่นะ เท่เลยนะเนี่ย เตะเป็นไฟด้วย เตะบอลเป็นไฟ ถือว่าแจ๋วฮะ และนี่ก็เป็น 10 อันดับตัวละครที่มีเลือดน้อยที่สุดในเกมนะฮะ น้อยมากๆเลยนะ เพราะตัวปกติมันมีเลือดอยู่ที่ 1,000 ถึง 1,200 นะ ประมาณนั้น ไม่มีตัวไหนถึง 1,200 เลยมั้ง ถ้าจำไม่ผิด แต่อันนี้อยู่ที่ 770 อ่ะ คือมันน้อยมากๆอ่ะ ถ้าใส่ของประเภทลดเลือดเข้าไปเนี่ย โอ้โห โดนตีทีเดียวตายแน่เลย ถึงไม่ต้องใส่ก็โดนตีทีเดียวตายนะผมว่า โอเคครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ